จัดเหงาจริงๆเลย สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผม เบสเซอร์กับรายการ BassGamePlay นั่นเองครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม Worm Reload อ่า เป็นเกมที่ผมชื่นชอบมากครับเกมหนึ่ง อันนี้จะเป็นเกมคล้ายๆแบบหนอนสู้กันนั่นเองครับ เหมือนลูกมดสู้ๆใน Facebook นี่เองครับ ผมก็ไม่เคยเล่นนะ ลูกมดสู้ๆเออแต่ ก็เคยได้ยิน เออเพื่อนชอบเล่นกันนะเออก็โอเคก็จะมา เริ่มที่อะไรดีคลิกเกมดีกว่า โชว์ศักยภาพผมว่าผมเล่น ได้เออเก่งแค่ไหนอ่า เอาเลยดีมันอยู่ไกล มันอยู่ไกลเท่าไหร่เอาระเบิดไปนะ จะปาโดนไหมเนี่ย อ๋อโดนไม่ถึงอีกโอ้ยตายแล้ว อ่ะ เออ เฮ้ยกับระเบิดเกือบไปแล้ว โหมัน ให้เวลาแค่สิบห้าวิเองฮะ โอเคไม่ต้องคิดอะไรมา วิเดียวน่ะ <laughs> โดนกับระเบิดอีกตาย เยี่ยม
Excellent. First blood.
Come in, Big Bird.
หูยอะไรเงี้ยมัน โอ้ยไม่มีทางเลือก ฆ่าตัว ตาย
Hey, fool.
อู้
Yes, sir.
โอ้โหดูมัน ไปไงล่ะทีเนี้ย คนหมดทางเลือกก็ต้องใช้แบบนี้ <laughs>
Whoops.
Yes, sir.
<laughs>
อ่าคิดไม่ออกก็โดดเชือก โอเค อันนี้ละกันนะ ลดแค่สามสิบเอง
You'll regret that. Yes, sir.
Teleport โอ้ยแค่นี้ teleport โอ้ย โหมันเอาฮิวอ่ะขี้โกงนี่หว่า
Reinforcements have arrived.
Hello. Yes, sir.
อ่าใกล้จะตายแล้ว แต่ ทุกทางดิ เอาไงดีนี่เลย เปิดทาง
Missed.
Surprise.
เออรู้ว่ามิด แล้วมันจะไม่มิดอีกต่อไป
Get out of here.
<laughs>
Ta-ra!
ตายครับ
Special delivery.
อือฮึตาคนแล้ว
Yes, sir. What?
เอาเลยนะดินจาโรบ เยสอย่างแม่นอะไม่โดน โดนก็โดนหน่อยเดียว
Hello. Yes, sir.
โอเคอยู่ใกล้มันเสร็จกูแน่ เลยทำไม โอ้ โอ้ยโดนไม่ถึง นี่แหละ ไปเกิดใหม่ซะน้อง
What the?
<laughs> เขาเรียกว่าซ้ำสอง เยี่ยม
Amazing.
Amazing
I'm out of here. Come in, Big Bird.
ระดับคอมมันระดับ easy ป่ะวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ
Bummer.
เพราะตอนเล่นผมชอบเล่น เอ่อ พวก Very Hard อะไรเงี้ย
Surprise!
เกมนี้ผมเล่นเป็นเป็นปีเป็นชาแล้ว อืม ถ้าภาคใหม่ออกมาเออผมก็จะมาโหลดเล่น อันนี้เป็น Worm Reload มันออกออกปีที่แล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ส่วน Worm ภาคใหม่ล่าสุดนี้ก็จะเป็น Worm Ultimate เม เมเขาเรียกว่าไง Mayhem มั้ง อืม น่าจะอย่างนั้น ผมก็โหลดมาเหมือนกันนะ แต่ว่า ผมเล่นไอ้ Worm Reload นี่มันดูสะใจกว่า
Hello. Yes, sir.
เพราะมันดูคลาสสิก ส่วน Worm Ultimate Mayhem มันจะเป็นแบบสามมิติ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเค เอาไงดีอะ นี่ต้องใช้ jetpack ฮะ เก็บของก่อน เย่ เอาไงดี มันเหลือสามสิบเจ็ด อ่ะกับระเบิด ก็น่าจะตาย
Come on then.
มั้ง
Watch this.
ใส่ไปแล้ว เอ้า เฮ้ย เกียแก๊สหมด ไม่ โอ้ย โอ้โห โดนลูกหลงเลยทีเนี้ย
Bummer.
มันคงไม่ตายหรอก
Ta-ra!
เออ ลดแค่ยี่สิบเอ็ด นะ เหลือตัวเดียว โอ้
Come in, Big Bird.
ชนะแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ไม่ต้องทำอะไรเนี่ย ตายเนี่ย
Leave me alone!
แสดงว่า easy มาก โอเคครับ ก็ชนะแล้วครับ
Flawless victory!
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวฮาร์ดดิสก์กูเต็มนะฮะ